มาดูลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ดนะครับ เลขสองตัว ทั้งหมดจะมีสิบสองตัวนะครับ สำหรับลาวพัฒนาในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกเจ็ด ทั้งหมดจะมีสิบสองตัวนะครับ เป็นหวยที่แม่นที่สุดในโลกนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งหก สามหก สามเจ็ด สามสี่ สามห้า มันจะเข้าทุกงวดนะไม่บนก็ล่างนะคะ ไม่บนก็ล่าง บางทีก็ออกล่างอย่างเดียวออกบนอย่างเดียว ทั้งหมดจะมีสิบสองตัวด้วยกันนะครับ ใครชอบก็ซื้อไปนะครับไม่ชอบก็ดูดูไปก่อนก็ได้ จะเป็นหวยที่แม่นที่สุดในโลกนะครับเป็นสองตัวนะครับ ที่ลงไปเมื่อกี้นี้เป็นสามตัว มาดูสิครับสามตัวหรือสองตัวจะเข้าหรือว่าจะติดทั้งสามตัวสองตัว ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ ลองเอาไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นดูนะครับ ทั้งหมดก็จะมี สิบสองตัว ลาวพัฒนาเป็น